สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ม่อน สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์ม่อน
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์ม่อน
สวัสดีค่ะอาจารย์ม่อน
ค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ม่อน
สวัสดี
สวัสดีครับ อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านค่ะ กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป ฝนมาเฉยเลย เอ๊ะนี่มันฤดูอะไรอ่ะ ฤดูอะไร ฤดูร้อนเหรอ
ฤดูกึ่งฝนครับ
อ๋อกึ่งฝน ว่าทำไมอยู่ฝนตก
มันเป็นพายุโซนร้อนครับอาจารย์
ไม่ใช่ตามฤดูเนาะ
ใช่ครับไม่ใช่
จะเรียนจบกันกี่คนนะ ก็ธรรมะก็ฟังกันเพลินๆนะ อย่าไปแบบ คิดว่าเรียนแล้วจะ เรียกอะไร เหมือนเรา ฟังธรรมะยามเย็น ฟังธรรมะยามเย็นแป๊บนึงเสียงอะไร
มีสิทธิ์แต่นั่งฟังนะสายตาไม่ดีมองไอ้นั่นมองหน้าจอไม่ได้ สายตาเสีย นั่งฟังแค่นั้นแหละ
อ๋อไม่ได้ดูจอใช่ไหม
ครับผมดูไม่ได้ครับเขาบอกว่าให้ดูสายตา นั่นอยู่ สายตามันกำลังรักษาอยู่
อ่ะเริ่มมากันแล้วเนาะ เป็นไงบ้าง เรียนกัน หลายวิชาเป็นยังไงบ้าง ชอบไหม หนักไหมเหนื่อยไหม
ดีค่ะท่านอาจารย์
หืม
2-3 วันนี้มีคลื่นรบกวนเยอะครับอาจารย์
อ๋อ เสียงแทรกเหรอ
ถูกต้องครับอาจารย์ อาจารย์ผู้สอนถึงกับโอ้โห
บางทีแอดมินก็ไม่ได้อยู่ตลอดหรอก ก็ใครเข้าเรียนประจำ ใครเข้าเรียนประจำมีไหม อาสาเป็น host เพิ่มอีกคนหนึ่งเวลาเสียงแทรกก็ช่วยปิด
มันทำยากหรือเปล่าครับอาจารย์ถ้าไม่ยากผมช่วยได้นะครับ
พี่ฤทศเหรอ
ครับอาจารย์
ลองดูนะ ลองดู ตอนนี้ตั้งเป็น co-host นะลองดูนะ เพื่อนเพื่อนคนไหนลองเปิดไมค์มาหน่อยสิให้พี่ฤทศลองปิด เพื่อนเพื่อนลองเปิดไมค์ก่อน แล้วก็
ผมเข้าอาจารย์ครับอาจารย์
สิริพรเปิดไมค์แล้วค่ะ
สินิยาเปิดไมค์แล้วค่ะ
เปิดไมค์แล้วค่ะ
พี่ฤทศลองปิดไมค์ดูสิคะ
ไม่แล้วต้องกดตรงไหนอะครับ
ทางไลน์เงียบก่อนนะทางไลน์เอาทางซูมก่อนคือทางไลน์มันปิดไม่ได้
ทางซูมค่ะพี่
ขอเป็น co-host สองคนดีไหมครับเผื่อกันเผื่อ
ได้สองคนก็ผมว่าดีสองคนสามคนถ้าคนเขาตั้งใจเรียนให้เพื่อนได้มีสมาธิด้วย วันนั้นถึงกับไม่มีสมาธิกันทุกคนเลยแม้แต่อาจารย์ผู้สอนน่ะ
พี่ฤทธลองปิดไมค์ของซินิยาดูสิคะ
สิริยาไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง พี่ฤทธอ่ะเลือกไปที่รูปคนนะ
ผมเลื่อนแล้วครับ
เป็นรูปคนใช่ไหมแล้วก็เราจะเห็นเพื่อนที่เปิดไมค์ใช่ไหม
เห็นครับ
เราก็จิ้ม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 ปิด จิ้มไปที่ ชื่อนั้นเลยอ่ะ
จิ้ม แล้วก็ไงต่อครับ
แล้วก็เลือก MUTE มิว
ครับ
ลองเลือกลองกดซิ
ชื่อเขาจะหายไปใช่ไหมครับอาจารย์
มันจะเป็นการปิดไมค์ไงไม่ให้พี่รุทศทำคนอื่นทำไม่ได้หรอกต้องตั้ง co-host พี่รุทศทำสิคนอื่นไม่ต้องทำคนอื่นทำไม่ได้
จะลองคุณพัชรินก่อนนะเนี่ยผมจะลองคุณพัชรินนะคือจด
ลอง
เปิดไมค์ไว้ให้
พระไกรสอน
จิ้มไปที่ชื่อเขาแล้วก็
หายแล้วครับหายนะเท่าแสดงว่าชื่อผมกดไปที่ชื่อปุ๊บแล้วไปกดที่อาจารย์บอกปุ๊บชื่อเขาจะหายไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วจำเป็นแล้วเป็นแล้วครับอาจารย์เป็นแล้วครับ
พี่ฤทธิ์ลองปิดของซินียาดูสิ
อาจารย์ครับผมขอเป็น co-host ด้วยได้ไหมครับ
ยังไม่ได้ปิดนะคะ
อะไรนะครับ
นะคะของพัชรินยังไม่ได้ปิดนะคะ เนี่ยยังเปิด
พัชรีเดี๋ยวผมลองพัชรีเลยนะพัชรินเลยนะครับ
พัชรินค่ะ
เรียบร้อยปะครับคุณพัชริน
ของซินียาด้วยค่ะพี่
ครับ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 
ฤทธิ์
อาจารย์ครับผมขอเป็น co-host ด้วยครับ
พี่สุนียาพี่สุนียาจะเป็น
ครับ
co-host เหรอหรือว่าจะให้ปิดหรือจะเป็นแอดมินเพิ่ม
ผม เขาลองให้ผมปิดครับอาจารย์
เพราะพี่สุนียาก็เข้าเรียนบ่อยนะเอาไหม
ไม่ เขาลองให้ผมปิดชื่อเขาเฉยๆเมื่อกี้เขาเปิดไมค์ครับ
ปิดเป็นยังพี่เขาปิดเป็นยัง
ปิดแล้วชื่อเขาหายไปแล้วครับ ปิดไม่ปิดไม่รู้ชื่อเขาหายไปแล้วอ่ะ
เนี่ยลองปิดทุกคนเลยลองปิดทุกคนเลยลองปิดทีละคนทีละคน
พี่จะเห็นมันขีดอยู่พี่รู้
นายณัฐพลนะเดี๋ยวผมจะเปิดนายณัฐพล
ณัฐพงศ์
นะปิดไปแล้วปิยพงษ์นะเดี๋ยวผมปิดปิยพงษ์ปิยพงษ์ปิดไปแล้วครับ พระไพศิษฐ์นะครับ
ปิดไปแล้วนะ
ปิดแล้วครับ อาจารย์เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวครั้งหน้าก็ ตั้งพี่ฤทธศเป็นแอดมินเพิ่ม แล้วเวลามีเสียงแทรกก็ช่วยกันปิด
อาจารย์ครับผมขอเป็น co-host ด้วยครับชื่อปิยพงศ์ครับ
พี่ปิยพงศ์พี่ปิยพงศ์ลองดูสิเอาเพื่อนๆเปิดไมค์มาให้พี่ปิยพงศ์ลองปิดดิ
เชิญครับ
ลองปิดได้เลยค่ะ
ครับ
ณัฐพงศ์ลองครับ
ผมปิดเลยครับ
พี่ปิดไมค์ผมไหมครับพี่
ครับผม
ทำไม่ได้ทางไลน์เงียบก่อนในทางซูม
ปิดไมค์ให้ผมด้วยครับ
ครับผมเดี๋ยวผม
พี่ปิยพงศ์ปิด
ไล่ปิดหมดเลยนะครับ
ใช่พี่ปิยพงศ์ปิดเป็นเนาะลองจิ้มไปที่รูปคนแล้วก็มันจะขึ้นชื่อ
ครับผมดูครับ
แล้วจะเห็นแล้วก็เรา
เปิดไมค์ไว้
เราจิ้มไปที่ชื่อเพื่อนที่เปิดไมค์แล้วก็กดอันแรกเลย MUTE
ได้ครับตอนนี้ไล่ปิดอยู่ครับ
เป็นไหมถ้าทำเป็นก็จะได้ครั้งหน้าจะได้ตั้ง
เรียบร้อยครับปิดหมดแล้วครับ
โอเคเลยครั้งหน้าก็ตั้งแอดมินเพิ่มแล้วกันนะ
ครับยินดีครับ
เพราะว่า <coughs> เสียงรบกวนก็แอดมินเขาไม่อยู่ตลอดหรอกนะเพราะว่าบางทีแอดมินเขาก็ไม่ได้เรียนด้วย คนเรียนด้วยกันนั่นแหละที่เข้าเรียนประจำอ่ะก็จะช่วยเพื่อนได้ ส่วนทางไลน์
โอเคครับอาจารย์
ทางไล
ทางไลน์
น์ทำไม่ได้นะ ทางไลน์ทำไม่ได้ทางไลน์ถ้าคนไหนเสียงแทรกนะ
โอเคครับ
ทางไลน์ก็ลบเพื่อนออกเลย เดี๋ยวเขาเข้าใหม่เอง ทางไลน์ก็ลบเพื่อนออกเลยใครที่ลบเพื่อนเป็นก็ทำหน้าที่ลบเพื่อน ทางไลน์ทำได้อย่างเดียวคือลบ แล้วเดี๋ยวเขาเข้าใหม่ ส่วนทางซูมเป็นปิดได้ ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยมันก็เสียงมันจะดังๆอ่ะนะ
อาจารย์ม่อนคะ พวกที่ไม่ปิดไมค์แทรกนี่น่าจะจดชื่อไว้
<coughs>
มั่งไหม
เขาก็ แคปชื่อเพื่อนไว้เลย
แล้วก็ส่งว่านี่คนเหล่านี้นะอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะเป็นเราด้วยก็ได้เนาะ
<laughs> ไม่เป็นไรแล้วก็เตือนกันไปเนาะเสียงฝนตกดังดังเกินไปไหม
ไม่ได้ยินค่ะทางนี้ไม่ได้ตกค่ะสงขลาหาดใหญ่ ที่กรุงเทพตกเหรออาจารย์
โอ้โห แต่มันดังมากเลย ตกตอนนอนก็โอเคนะตกตอนแสดงธรรมก็โอเค
Recording in progress.
อาจารย์ครับสอนเลยครับผมว่ามันก็ไม่ได้ยินเสียงแล้วเสียงมันตัดเลยครับ
โอเค กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาต่อกัน มาต่อสูตรเดิมนะคะ สูตรเดิมยังไม่จบแต่ก็จบเดือนนี้แหละ จบเดือนนี้แหละ มหาสติปัฏฐานสูตรนะยังไม่จบกันนะ ไปต่อครั้งที่แล้วเราเรียนถึงตรงไหนนะ เดี๋ยวเราค่อยทบทวนกันนะสูตรที่เรียนมาทั้งหมด ตอนนี้ก็อยู่สูตรที่9นะมหาสติปัฏฐานสูตร ซึ่งก็เรียนกันมาหลายครั้งแล้วยังไม่จบ เรามาสรุปสักหน่อยหนึ่งกันดีกว่านะว่าครั้งที่แล้วจบกายานุปัสสนา กายานุปัสสนา ครั้งที่แล้ว ก็ถ้าสรุป ก็ สีแดง สีแดงก็คือว่าในอรรถกถาเนี่ยเขาบอกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ย มี14วิธี14วิธีโดยนับ แต่ละข้อเนี่ยเป็น1 1 1แต่ป่าช้า9เนี่ยก็นับ9เลยรวมแล้วได้14 แต่ว่าที่มันเขียนหลังต่อจากอานาปานสติที่เขียนเลขเนี่ยหมายความว่า ให้จำง่ายเฉยๆว่าอานามี16ขั้นนะ อริยบทใหญ่4นะสัมปชัญญะมี4นะอสุภะมี32ธาตุ4ป่าช้า9อันนี้เป็นการ เขาเรียกว่าใส่รายละเอียดให้ชัดเฉยๆ นะแต่เวลาที่อรรถกถาอธิบายเนี่ยก็จะบอกว่าอานาปานสติเนี่ยนับเป็น1นะ แล้วก็อริยบทก็นับ1สัมปชัญญะนับ1ปฏิกูลนับ1ธาตุนับ1นะนับเป็น1วิธีนะ1ในที่นี้หมายถึง1วิธีแล้วก็ ป่าช้าเนี่ยนับ9รวมแล้วได้เป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน14ข้อ14วิธี ต่อไปเราก็มาเรียน เวทนานุปัสสนาการพิจารณาเวทนากันต่อวันนี้ <coughs> เอาตามพระสูตรก่อนนะตามพระสูตรก็พระองค์ก็ตรัสว่าภิกษุพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่อย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้เมื่อเสวยสุขเวทนาก็รู้ชัดว่าเราเสวยสุขเวทนา เมื่อเสวยทุกขเวทนาก็รู้ชัดว่าเราเสวยทุกขเวทนา เมื่อเสวยอทุกขมสุขเวทนาก็รู้ชัดว่าเราเสวยอทุกขมสุขเวทนา เมื่อเสวย สุขเวทนาที่มีอามิสก็รู้ชัดว่าเราเสวยสุขที่มีอามิส เสวยสุขที่ไม่มีอามิสก็รู้ว่าเสวยสุขไม่มีอามิส เสวยทุกข์ที่มีอามิสก็รู้ชัดว่า เสวยทุกข์ที่มีอามิส เสวยทุกข์ที่ไม่มีอามิสก็รู้ว่าเสวยทุกข์ที่ไม่มีอามิส เมื่อเสวย ไม่สุขไม่ทุกข์ก็รู้ว่าเราเสวยไม่สุขไม่ทุกข์แบบมีอามิสและไม่มีอามิส อันเนี้ยเขาเรียกว่า9วิธี เวทนานุปัสสนา9วิธี9วิธีอย่างนี้แหละสุขทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์ สุขทุกข์มีอามิสไม่มีอามิส นะคะแล้วก็ไม่สุขไม่ทุกข์มีอามิสไม่มีอามิส ก็แยกกันตรงนี้แยกตรงนี้ไม่ยากก็คือ สุขเวทนามีแบบมีอามิสไม่มีอามิสทุกข์มีอามิสไม่มีอามิส ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ อาศัยที่มีอามิสไม่มีอามิส ก็นับได้เท่าไหร่2 4 6 7 8 9ก็คือสุขทุกข์ เฉยๆสุขทุกข์เฉยๆในนับ3แล้ว3เนี่ยบวกไปอีกเท่าไหร่บวกอีก6ก็เป็น9นับเป็น9เขาเรียกว่าเวทนานุปัสสนา9วิธี ด้วยวิธีอย่างนี้ ด้วยวิธีนี้ภิกษุพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้ง หลายภายนอกภายในก็คือตัวเราภายนอกก็คือ ของผู้อื่น หรือเห็นทั้งภายในทั้งภายนอกทั้งของเราและของผู้อื่น พิจารณาเห็นธรรมเป็นเหตุเกิด ในเวทนาทั้งหลายอยู่พิจารณาเห็นธรรมที่เป็นเหตุดับ ในเวทนาทั้งหลายพิจารณาเห็นธรรมที่เป็นเหตุเกิดและเหตุดับในเวทนาทั้งหลาย ภิกษุมีสติ ปรากฏอยู่เฉพาะหน้าว่าเวทนามีอยู่ก็เพียงเพื่ออาศัยเจริญฌานเจริญสมาธิเท่านั้นไม่อาศัยตัณหาและทิฏฐิอยู่และไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรในโลก ภิกษุทั้งหลายภิกษุพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่อย่างนี้แหละ อันนี้ก็ว่าโดยพระสูตรพระสูตรก็มี2สไลด์นี่แหละ ส่วน ขยายก็ต้องขยายเป็นทีหนึ่ง ฟังแค่โดยย่อนี่เข้าใจไหมว่าโดยพระสูตรฟังแบบนี้เข้าใจไหม สามารถพิจารณา นำเวทนา พิจารณาเวทนา สุขทุกข์อุเบกขาได้ ได้ไหมฟังแค่นี้แล้ว
อาจารย์ม่อน มีอามิสกับไม่มีอามิสต่างยังไงคะ
มีอามิสไม่มีอามิสอามิสก็คือสิ่งที่อิงอาศัยให้เกิดสุขและทุกข์ สิ่งที่อิงอาศัยก็ มีอะไรบ้างกามคุณห้า มีอะไรอามิสมีเยอะอามิสก็คือ คืออะไรที่เป็นเครื่องล่อใจเราเช่นแก้วแหวนเงินทองรูปเสียงกลิ่นรสทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่มันเป็นเครื่องล่อใจเรา เขาเรียกว่ามีอามิส ไม่มีอามิสก็คือ จัดอยู่ในเนกขัมมะส่วนใหญ่เนกขัมมะก็จะไม่อิงอามิส สุขทุกข์ที่อิงอามิสส่วนใหญ่ก็จะอาศัยเรือนก็จะแยก <coughs> แยกเป็นผู้ของ
อาจารย์ครับ ถ้าไม่ใช่แหวนเงินทองอะไรเป็นคนที่
เอ
เป็นมิตรใช่ไหมครับเป็นมิตรครับ
อ อะไรนะ
ถ้าเป็นมนุษย์นี่อย่างเช่นแฟนนี่เป็นอามิตรใช่ไหมครับ
ใช่ก็เป็นเครื่องล่อ ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ กามคุณห้าที่เรียกว่าโดยตรงเนาะ มันก็เป็นอามิสแหละ มันสัมผัสเนี่ยสตรีเป็นสัมผัสอะ ใช่ไหมมีภรรยาไว้ทำไม มีแฟนก็ชอบเพราะสวยใช่ไหม ได้สัมผัส ในกามคุณทั้งหลายก็เป็นอามิสทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทอง ข้าวของโคช้างม้ารถลาเสื้อผ้า ภรรยา อะไรทั้งหลายทั้งมวลที่มันเป็นเครื่องล่อให้เราสุข อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราสุขภายนอกที่เราต้องอาศัย สุขในภายนอกดูละครดูทีวี ดูทิวทัศน์ ดูสาวงาม กินอร่อย ฟังเพลงเพราะ ได้นอนที่นอนนุ่มๆอะไรก็แล้วแต่ที่มันสัมผัสมาทั้งหมดทั้งทวารทั้งหกของเราอ่ะ เราอิงอาศัยอะไรอ่ะอันนั้นก็เรียกอามิส ถ้าอาศัยสิ่งนั้นแล้วสุข อาศัยสิ่งนั้นแล้วทุกข์ หรือไม่สุขไม่ทุกข์ ส่วน เนกขัมมะฝั่งที่จะเป็นเรียกว่าฝั่ง ไม่อิงอามิสก็จะเป็นฝั่ง นักบวชอย่างเช่นพระภิกษุ สุขในฌานอย่างเงี้ยเขาเรียกไม่อิงอามิส สุขก็ได้ฌานหนึ่งสุข มาฌานหนึ่งสองสามสี่ สุขโดยไม่อิงอามิส เช่นสุขในฌาน ทุกข์อย่างเงี้ยทุกข์ก็มีพระทุกข์ก็มีนะเดี๋ยวพระไม่ทุกข์ โอ้แต่ฟ้าร้องใหญ่เลย ฟ้าร้องคำรามใหญ่เลย สุขอิงอามิสไม่อิงอามิส พอเข้าใจไหมเรา ลองพิจารณาดูซิว่า เวลาเรา โสมนัสเวทนาอาศัยอามิสคืออะไรกามคุณห้าโดยอาศัยเรือน อาศัยเรือน ในทวารทั้งหกของเรา ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อาศัยกามคุณห้ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส โสมนัส โทมนัสอุเบกขา ไหนลองยกตัวอย่างมาให้หน่อยสิ แต่ละคนที่ โอ้ฟ้าร้องคำรามใหญ่เลย ได้ยินฟ้าร้องไหม
เพราะอย่างที่ว่าเรา
ไม่ได้ยินเลยครับ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอไม่ได้ยินเสียงฟ้าร้องคำรามเลยเหรอ
ได้ยินแต่เสียงอาจารย์อย่างเดียวไม่ได้ยินเสียงฟ้าเลยครับ
ไม่ ของอาจารย์ไม่มันตัดเสียงนะครับ
มีเมื่อกี้ได้ยินปึ้ม
ถ้าไม่ค่อยดีก็หยุดพักเช็ดชั่วคราวได้ก่อนครับอาจารย์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสอนให้จบแล้ว
ฟ้าไปคะอาจารย์ ถ้ากลัวฟ้าก็หยุดก่อนก็ได้นะคะ
ครับผม
ถ้ามีฟ้าก็อันตรายนะคะอาจารย์หยุดก่อนดีกว่าค่ะไว้สอนวันจันทร์หน้า อันตรายนะคะอาจารย์
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์อันตรายนะคะฟ้า
ผมว่า
แลบฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ยกลัวค่ะอาจารย์
ครับด้วยอันตรายครับอาจารย์
พวกเราไม่เป็นอะไรหรอกค่ะเพราะพวกเราไม่มีฝนตกแต่อาจารย์สิคะอันตราย ค่ะ
อ๋อ
อันตรายค่ะอาจารย์
เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันลงเครื่องคอมเดี๋ยวเครื่องคอมของอาจารย์ม่อนจะเสีย
ใช่ค่ะ
โอ้ทำไมมันฟ้าร้องคำรามใหญ่มันปกติไม่เคยเป็นนะเนี่ย
มันเป็นฟ้า
ก่อนดีกว่าค่ะอาจารย์
มันเป็นพายุฤดูร้อนนะคะอาจารย์ม่อน
แล้วค่ะเครื่องพังเสียหายมากมากต้องซ่อมเป็นหมื่นๆเลยค่ะอาจารย์
รุนแรงด้วย
โอ้ยทุกคน มันกลัวว่ะฟ้าร้องอ่ะทุกคน เอาไว้แค่นี้ดีกว่ามั้ง
เด็กก่อนเถอะค่ะสัปดาห์หน้าค่อยเรียนค่ะ
สัปดาห์หน้า
อาจารย์คะหยุดก่อนดีกว่าเพราะ คนที่อันตรายคือตัวอาจารย์ม่อนค่ะกับเครื่องคอมทั้งหลาย
ใช่กับเครื่องคอมของอาจารย์ม่อน
พายุฤดูร้อนเข้าค่ะ
ต้องใช้โทรศัพท์สองเครื่องด้วย มันคลื่นมันแรงหรอกแล้วใช้ซอยสองเครื่องด้วย
มันจะเป็นสายล่อฟ้านะคะระวังนะคะ
โอ้ทำไมมันร้องคำรามใหญ่เลย น่ากลัวจัง
พักก่อนก็ได้ค่ะอาจารย์ม่อนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรา
พายุฤดูร้อนลงภาคใต้ค่ะ
อาจารย์หยุดก่อนดีกว่าค่ะอาจารย์